กระแตเนยยกสองครอบครัวเที่ยวพัทยา แม่ๆสวยเหมือนแฝดมากสำหรับครอบครัวของกระแตศุภักษรเรืองสมบูรณ์กับเนยโชติกาวงศ์วิลาศไม่ต้องบอกว่านับวันมิตรภาพของสองสาวสองบ้านนี้จะสนิทกันมากแค่ไหน เรียกว่าเห็นภาพทั้งคู่อยู่ด้วยกันตลอด นอกจากไปมาหาสู่กันที่บ้านแล้ว ยังชวนไปเที่ยวอยู่เรื่อยๆ อย่างทริปล่าสุดกระแตเนย ได้ยกครอบครัวพร้อมหน้าสามีและลูกๆไปเที่ยวทะเลพัทยา ไปกันยกก๊วนแบบนี้ก็จะสนุกกันมากเป็นพิเศษ เห็นภาพสองบ้านพักผ่อนกันเต็มที่ พ่อแม่ก็เล่นน้ำกับลูกๆด้วย ดูน่ารักอบอุ่นทั้งสองบ้านเลย กระแตเนยที่มีสามีที่ดีและลูกๆที่น่ารัก และภาพของสองสาวที่ใส่ชุดสีขาวเหมือนกัน คุณแม่ลูกสองกระแตเนยยิ้มเหมือนกัน สวยจนหลายคนทักว่าเหมือนแฝดกันมากช็อตนี้ ขอขอบคุณภาพ IG @iamกระแต IG @เนยโชติกา ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ